กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสีสันค่ะ ช่วงนี้นะคะมีเทคนิคกระตุ้นยอดขายของร้านค้าค่ะ
ครับ
คือเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าร้านกาแฟเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าปล่อยกลิ่นเป็นกลิ่นกาแฟให้อบอวลไปทั่วร้าน
อืมครับ
ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะสั่งกาแฟเพิ่มหรือว่าสั่งขนมอะไรแบบนี้
อืม
ล่าสุดค่ะ กลิ่นของช็อกโกแลตมีประโยชน์เหมือนกันค่ะ
อืม ครับไม่น่าเชื่อนะครับร้านที่นำเอากลิ่นของช็อกโกแลตไปใช้นะครับกลับกลายเป็นร้านขายหนังสือนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เขาบอกว่ามีการผลมีผลการวิจัยนะครับระบุออกมาว่ากลิ่นของช็อกโกแลตเนี่ยทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อหนังสือภายในร้านเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เดินเอ่อเลือกนานขึ้นแล้วก็ซื้อหนังสือมากขึ้นด้วยนะครับก็ไปติดตามกันเลยครับ
อือฮึ ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะถือว่าเป็นของหวานยอดนิยมนะคะของคนทั่วโลก เพราะนอกจากรสชาติจะอร่อยแล้วยังมีสรรพคุณเป็นยาคลายเครียด มีสาร antioxidant ค่ะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แถมยังเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของหัวใจด้วย และล่าสุดค่ะมีการพบนะคะจากงานวิจัยชุดใหม่ว่ากลิ่นของช็อกโกแลตเป็นประโยชน์ต่อร้านขายหนังสือด้วยค่ะ
ครับงานวิจัยครั้งนี้นะครับเป็นผลงานของเอ่ออาจารย์จากมหาวิทยาลัยแฮสเซลนะครับในประเทศเบลเยียมที่ค้นพบสรรพคุณใหม่ของช็อกโกแลตว่ากลิ่นของมันมีอานุภาพช่วยดึงดูดลูกค้าในร้านหนังสือให้พวกเขาเนี่ยใช้เวลาเลือกซื้อหนังสือภายในร้านยาวนานขึ้นส่งผลให้ยอดขายของร้านหนังสือเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
อืม ค่ะก็ทีมวิจัยนี้ค่ะเขาใช้ร้านหนังสือท้องถิ่นแห่งหนึ่งเนี่ยเป็นห้องทดลอง คือทดลองนานประมาณ สิบ วันเลย แต่ละวันค่ะเขาจะใช้เวลาครึ่งหนึ่งนะคะที่เปิดให้ทำการเนี่ยปล่อยกลิ่นช็อกโกแลตให้ตลบอบอวนไปทั่วเลย จากนั้นค่ะก็จะสังเกตพฤติกรรมของลูกค้า พบว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยมีแนวโน้มในการเลือกดูหนังสือมากกว่าหนึ่งเล่มขึ้นไปค่ะ
อืมครับเมื่อเอ่อเลือกเยอะขึ้นซื้อมากขึ้นนะครับเขาก็มาดูกันว่าเอ๊ะหนังสืออะไรนะที่ลูกค้าเข้ามาซื้อปรากฏว่าหนังสือที่ขายดีนะครับก็คือหนังสือประเภทเกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะครับการทำอาหารแล้วก็นิยายรักโรแมนติกยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบจากช่วงเวลาปกติที่ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตอยู่เอ่อกลิ่นของช็อกโกแลตอยู่ภายในร้านนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะอ่ะ ก็กลายเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบการร้านหนังสืออิสระหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยทั้งหลายค่ะที่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องต่อสู้กับร้านหนังสือขนาดใหญ่ส่วนเคล็ดลับแบบนี้พอออกมาต่อสาธารณชนแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์วงกว้างต่อร้านหนังสือโดยรวมด้วยซึ่งช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะร้านหนังสือส่วนใหญ่โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกายอดขายเนี่ยตกลงไปมากค่ะเพราะว่าผู้คนหันมาอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่าอีบุ๊กกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมครับก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
อื ม
พูดถึงถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผมเนี่ยเข้าไปในร้านหนังสือแล้วก็เจอกลิ่นช็อกโกแลตผมอาจจะเดินออกเลยก็ได้นะครับแล้วก็เรียกไปร้านช็อกโกแลตแทนเพราะว่าอยากกินใช่ครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ หิวแทนนะคะ อ่ะก็ส่วนคนที่อยากทานช็อกโกแลตคือตอนแรกเนี่ยเกริ่นเรื่องของสรรพคุณช็อกโกแลตไว้ต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากกินเพื่อสุขภาพจริงๆแนะนำดาร์กช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าไม่มีน้ำตาลหรือว่ามีก็น้อยมากๆค่ะ
อืมครับ อืม อ๋อครับแล้วก็ไม่ค่อยมีนมด้วยนะครับเอาละครับก็ไปติดตามภารกิจล่าสุดนะครับของมนุษย์ไอพ่นกันบ้างนะครับเป็นอดีตนักบินนะครับชาวสวิตเซอร์แลนด์
ใช่แล้ว ค่ะ อืม
ที่สามารถบินด้วยเครื่องไอพ่นติดปีกเนี่ยสำเร็จเป็นคนแรกของโลก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
คือคนนี้เนี่ยเขาเคยสร้างความฮือฮามาแล้ว คือบินโชว์แบบนี้ที่เทือกเขาเอลป์ค่ะครั้งนี้เขาจะขึ้นบินบนน่านฟ้าของสหรัฐเป็นครั้งแรกด้วย
อืมครับ
เดี๋ยวเราไปชมภาพการเตรียมพร้อมของเขากันค่ะ
นี่ก็คือการฝึกซ้อมของอีฟ รอสซี่นะครับที่หลายคนเรียกว่าเจ็ตแมนหรือว่ามนุษย์ไอพ่นก่อนที่เขาจะติดปีกไอพ่นบินโชว์ผู้คนราว ห้าแสน คนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบนน่านฟ้าของเมืองออชคอชนะครับในรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ การแสดงครั้งนี้นะคะ ถือเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาของอดีตกัปตันชาวสวิตเซอร์แลนด์คนนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็จะขึ้นบินไปพร้อมกับเครื่องบิน Boeing บี สิบเจ็ด โดยสวมปีกยาวประมาณ สอง เมตรเลย แล้วก็ปีกที่เขาสวมเนี่ยคือหนักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ก่อนที่จะกระโดดลงออกจากเครื่อง แล้วก็แสดงความสามารถในการเหินเวหาแบบนี้ค่ะ
รอสซี่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าภารกิจนี้ต้องใช้สมาธิอย่างสูงแล้วก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ถ้ามีผู้ร่วมภารกิจก็คงจะสนุกมากกว่านี้เขาก็เลยอยากจะให้การแสดงของเขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยครับ
อืม ค่ะ อา ทั้งนี้ค่ะ คุณรอสซี่เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการบินด้วยปีกไอพ่นแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันหก แล้ว หลังจากที่เจ้าตัวค่ะก็ใช้เวลาในการประดิษฐ์หลายปี แล้วก็กว่าอีกหลายปีนะคะในการทดสอบประสิทธิภาพด้วย โดยที่เขาขึ้นบินครั้งแรกค่ะในเมืองแบ็กซ์ที่บ้านเกิดในสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนั้นเนี่ยขึ้นบินแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
ครับส่วนภารกิจที่สร้างชื่อให้กับอีฟ รอสซี่จนโด่งดังไปทั่วโลกนะครับก็คือการบินเหนือเทือกเขาแอลป์เมื่อปี สองพันแปด ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีแฟนคลับเนี่ยติดตามผลผลงานของเขานะครับมาโดยตลอดและเมื่อปีที่แล้วมนุษย์ไอพ่นคนนี้ก็เพิ่งแสดงผาดโผนต่อหน้าชาวเมืองริโอเดจาเนโรในประเทศบราซิลนั่นเองนะครับด้วยการกระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ก่อนจะบินผ่านจุดสำคัญสำคัญต่างๆของเมืองแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ชายหาดโคปาคาบาน่านั่นเองครับ
อืม ค่ะ อ่ะก็ดูแล้วร่วมลุ้นนะคะ คืออุปกรณ์ชูชีพเนี่ยคือเรื่องของความปลอดภัยคงจะ safe มาดีแล้วล่ะแต่ว่าเห็นแบบนั้นค่ะคือเหมือนบินไปจริงๆก็โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะ
อืมครับ อืม ครับอันนี้มีการเตรียมการแล้วก็มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับถ้าคิดอยากจะทำอย่างนี้เนี่ยก็ต้องศึกษาแล้วก็ดูว่าความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเอาเครื่องอะไรมาแปะหลังแล้วก็ขึ้นไปบินนี่สงสัยจะไม่รอดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ โอ้ยไม่ได้เลย ค่ะ อือหือ
เอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปดูการแสดงเสี่ยงท้าความตายอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องของชายชาวจีนในมณฑลอุยกูร์นะครับแกเดินทรงตัวบนเส้นลวดนะครับ
ค่ะ อืม
เส้นลวดที่ว่านี้
อือฮึ
ขึงอยู่ระหว่างบอลลูนสองลูกนะครับ
ค่ะ
แล้วแกเนี่ยใช้เส้นลวดที่ว่านี้ยาวประมาณสัก สิบแปดเมตร
อ
ปรากฏว่าแกใช้เวลาเดินทรงตัวตลอดเส้นทางเนี่ยใช้เวลาไปเพียงประมาณสัก
ืม
สามสิบแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็เลยได้รับการบันทึกลงหนังสือ
ค่ะ
Guinness Book of World Record ไปเรียบร้อยแล้วว่าเดินไต่เส้นลวดได้เร็วที่สุดในโลกนะครับ
อืม ค่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวไปดูการแสดงหวาดเสียวนี้กันค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาของเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็มีรีรันตอนกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที รวมถึงพูดคุยกับเกาะกระแสโลกได้ค่ะ ในแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel และถ้าต้องการรับชมย้อนหลังเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube นะคะ พิมพ์ว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ